รีวิว Xiaomi 13T และ Xiaomi 13T Pro ได้กล้อง LEICA มีเลนส์ Telephoto แล้วก็ได้ชิปเซตเป็น Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Xiaomi 13T Series นั่นเองนะ ซึ่งเขาก็มีออกมาให้เลือกถึง สอง รุ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Xiaomi 13T และ Xiaomi 13T Pro นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงตัวใหม่ของค่ายนี้เลยนะ แล้วก็หยิบชิปเซตตัวท็อปนะคะมาให้ด้วยนะ อย่าง Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus นั่นเองนะ เอาใจสายเล่นเกมได้แบบสบายๆเลยนะคะ และนอกเหนือจากการใช้งานที่ทรงพลังแล้วเนี่ยในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลย เพราะว่าได้เป็นกล้องเลนส์ LEICA อีกด้วย จะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูในเรื่องของดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าทั้ง สอง รุ่นไม่ว่าจะเป็น Xiaomi 13T และ Xiaomi 13T Pro เนี่ยมีออกมาให้เลือก สาม สีด้วยกันนะคะ สีพิเศษเลยคืออันนี้นะคะ สี Alpine Blue นั่นเองนะ ส่วนอันนี้จะชื่อว่าสี Black นะคะ และอีกหนึ่งสีนะคะ ที่เราไม่ได้มารีวิวในตรงนี้จะชื่อว่าสี Meadow Green นั่นเองนะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับสีที่พิเศษสุดอันนี้นะคะ Alpine Blue เนี่ยเขานะคะจะได้วัสดุผิวหลังตรงนี้นะคะ เป็นแบบ Xiaomi Bio Comfort Vegan นั่นเองเป็นหนังนะคะ มันจะเป็นสัมผัสเนี่ยนุ่มเลยนะคะ จับกระชับมือมากๆเลยนะ แล้วก็เออสัมผัสไปเหมือนแบบเป็นหนังจริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับสีนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าใช้งานยาวๆไปแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำความสะอาดสิ่งสกปรกหรือการฝังของสิ่งสกปรกเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าใส่เคสนี่ก็ไม่น่ากังวลอยู่แล้วในส่วนของตรงนี้นะคะ แต่ว่าโดยการใช้งานทั่วไปที่เราเอามาลองในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะ เช็ดทำความสะอาดได้นั่นเองนะสำหรับหนังตัวนี้นะคะแล้วก็อีกสองสีที่เหลือเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นผิวกระจกแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือกระจกเงาวับๆแบบนี้เลยแทบจะส่องหน้าได้เลยนะคะ แต่ก็ติดลายนิ้วมือง่ายนิดหนึ่งนะ ในส่วนของน้ำหนักนะคะ ต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องของแต่ละรุ่นแต่ละสีนะ เดี๋ยวขอพูดจากตัวเริ่มต้นก่อนเลยนะคะ อย่าง Xiaomi 13T นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของสีพิเศษอย่าง Alpine Blue อันนี้นะคะ จะเบาสุดเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะ ส่วนอีกสองสีนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมนั่นเองนะ ในส่วนของรุ่นตัวท็อปนะคะ อย่าง Xiaomi 13T Pro นะ ตัว Alpine Blue นี้นะคะ จะหนักอยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ ส่วนอีกสองสีเนี่ยจะหนักที่ สองร้อยหก กรัมนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องความหนาของตัวเครื่องนะคะ ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะ แต่ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi 13T หรือว่า Xiaomi 13T Pro เนี่ย ก็จะแบ่งตามนี้นะคะ ให้แบ่งตามสีแทนนะ ถ้าเกิดเป็น Alpine Blue นะคะ ความหนาจะอยู่ที่ แปดจุดหกสอง นั่นเองนะ ส่วนอีกสองสีเนี่ยความหนาจะอยู่ที่ แปดจุดสี่เก้า เท่านั้นเองค่ะในส่วนของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยได้หน้าจอเหมือนกันเลยนะคะ ให้ panel เป็น Crystal Raised AMOLED นะคะ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะ แล้วก็ได้ความละเอียดระดับ หนึ่งจุดห้า เค Full เอช ดี Plus อีกด้วยนะคะ อัตรา refresh rate สูงมากๆเลยถึง หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะ ได้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ทับ สองพันหกร้อย nit เลยนะคะ สว่างมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการครอบทับนะคะ ด้วย Corning Gorilla Glass ไฟว์ อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงดีไซน์รอบตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลย อันนี้เนี่ยเขาดีไซน์เป็นแบบเจาะรู punch hole ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องหน้าความละเอียดถึง ยี่สิบ ล้านเลยนะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจออยู่ด้านล่างตรงนี้อีกด้วยค่ะ ด้านบนกันบ้างดีกว่านะคะ มีลำโพงนะ มีช่องอินฟราเรดนะคะ แล้วถัดมาก็เป็นในส่วนของรูไมโครโฟนนั่นเองนะ เหนือขึ้นมาด้านบนตรงนี้เล็กน้อยนะคะ ขอบเครื่องตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลำโพงอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะ ตรงช่วงนี้เลยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องจะไม่มีการใช้งานใดๆนะ ส่วนทางด้านขวานะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power นั่นเอง เป็นปุ่มการใช้งานพื้นฐานเลยนะ มาต่อที่ด้านล่างได้เลยนะคะ มีช่องใส่ซิมนะคะ สามารถใส่นาโนซิมได้ สอง ช่องนะ ถัดมาเป็นรูไมโครโฟนนะคะ เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ อ่ะ มาต่อที่ด้านหลังเลยนะคะ แน่นอนว่ามาพร้อมกับโมดูลกล้องนะคะ สี่เหลี่ยมดีไซน์แบบนี้เลย มาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ ถึง สาม ตัวด้วยกันเลย แล้วก็มีไฟแฟลชให้อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงสเปคกันบ้างดีกว่านะคะ ขอเริ่มจาก Xiaomi 13T Pro ตัวท็อปก่อนเลยนะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ชิปเซตนะคะ เป็น MediaTek Dimensity เก้าพันสองร้อย Plus นั่นเอง ระบบปฏิบัติการนะคะ ใช้เป็น Android สิบสาม นะคะ บนพื้นฐานของ MIUI สิบสี่ นะ ในส่วนของ จี พี ยู นะคะ ใช้เป็น ARM Immortalis จี เจ็ดหนึ่งห้า นะ แล้วก็ RAM นะคะ RAM และ ROM เนี่ยบอกเลยว่ามีให้เลือก สอง รุ่นด้วยกันนะคะ RAM เนี่ยเขาใช้เป็นตัวท็อปแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ เลยนะ ส่วน ROM เนี่ยเป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ อีกด้วยนะคะ มีให้เลือกระหว่าง RAM สิบสอง กิกนะคะ กับ ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น RAM สิบหก กิก กับ ROM หนึ่ง เทราไบต์ก็ได้เช่นกันนะคะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ รองรับนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Hyper Charge อีกด้วยนะ ชาร์จเร็วมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาแค่ สิบเก้า นาทีเท่านั้นเองนะ แล้วใช้เวลา ห้า นาทีเนี่ยชาร์จได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงตัวเริ่มต้นกันบ้างนะคะ อย่าง Xiaomi 13T นะ ตัวนี้เนี่ยสเปคนะคะก็จะต่างกันอยู่นะ โดยใช้ชิปเซตนะคะจะเป็น MediaTek Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra นะ แล้วระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย MIUI สิบสี่ เหมือนกันนะคะ ในส่วนของ RAM และ ROM อันนี้จะมีให้เลือกรุ่นเดียวนะคะ จะไม่ได้มีให้เลือกเป็น สอง choice เหมือนกับตัว Pro นะ โดยที่ RAM ของเขานะคะจะใช้เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะ แล้วก็จะได้อยู่ที่ สิบสอง กิกนั่นเอง ในส่วนของ ROM นะคะจะได้เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะคะ ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะ ก็จะมีให้เลือกรุ่นเดียวเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ ห้าพัน เท่ากันนะ แต่อาจจะรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ Turbo Charging นั่นเองค่ะ มาพูดกันถึงจุดเด่นบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนต้องพูดถึงกล้องก่อนเลย เพราะว่าถ่ายรูปสวยมากจริงๆนะคะ โดยที่ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะได้เลนส์ LEICA นะคะ Vario Summicron มาใส่ไว้ในตัวนี้เลยนะ ซึ่งสำหรับกล้องหลังนะคะ มีมาให้ถึง สาม เลนส์ด้วยกัน พูดถึงเลนส์หลักก่อนเลยนะคะ ให้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้า นะ ได้ระยะเลนส์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเลนส์ เอ เอส พี เอช ให้อีกด้วยนะคะ ก็จะทำให้การรับแสงเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของรุ่น Pro นะคะ อันนี้จะได้เฉพาะรุ่น Pro นะ สามารถถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้เลยนะคะ ความละเอียดเนี่ยระดับ Ultra High เลยนะคะ ก็คือละเอียดเหมือนแบบถ่ายในแบบหนังโรงภาพยนตร์แบบนั้นเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังรองรับในส่วนของ โอ ไอ เอส อี ไอ เอส นะคะ ทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยมันนิ่งมากขึ้นนะ คือเราเดินไปถ่ายไปได้เลยนะคะ มันก็จะได้ภาพที่ smooth มากนั่นเองนะ ถัดมานะคะ เลนส์ต่อไปเป็นเลนส์ Telephoto ให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกันนะคะ โดยที่ให้ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะ แล้วก็ได้ระยะเลนส์อยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร อีกด้วยนะ ในส่วนของเลนส์สุดท้ายจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะคะ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะ ระยะของเลนส์อยู่ที่ สิบห้า มิลนั่นเองค่ะ ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เป็นสาวก LEICA แน่นอนว่าก็น่าจะชอบสไตล์ภาพของเขานะคะ ซึ่งความพิเศษอีกหนึ่งอย่างเลยคือเขามีสไตล์ของ LEICA มาให้เราเลือก สอง แบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกเลยนะ เป็นสไตล์ LEICA Authentic Look นะคะ อันนี้จะมีความแบบสมจริงคมชัด มีความแบบดูเข้มๆขรึมๆนะ เป็นสไตล์ภาพแบบขรึมๆนิดนึง และอีกหนึ่งสไตล์นะคะ จะชื่อว่า LEICA Vibrant Look นั่นเอง จะมีความแบบมีชีวิตชีวาสดใสเพิ่มมากขึ้นนะ ซึ่งทั้งสองสไตล์นี้นะคะ เราไม่ต้องไปปรับแต่งสีอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ได้ภาพออกมาเนี่ยก็จะดูเป็นสไตล์ของ LEICA เลยนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งลูกเล่นที่น่าสนใจนะคะสำหรับโหมดการถ่ายภาพแบบ Portrait นะคะ ก็คือสามารถเลือกระยะเลนส์ได้นะ อันนี้เลือกได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้ง สามสิบห้า ห้าสิบ เก้าสิบ นะ โดยที่ เก้าสิบ เนี่ยก็จะได้เลนส์เป็นแบบ soft ๆนะคะ เป็นสไตล์ภาพที่แบบ เอ้ย แปลกใหม่ดีนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คือบอกเลยว่ากล้องเนี่ยสวยจริงๆนะ ในเรื่องของการถ่าย Portrait นะคะ ต่อไปนะคะต้องพูดถึงฟิลเตอร์บ้างเผื่อใครที่จะชอบใช้งานตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเขามีฟิลเตอร์สไตล์ฟิล์มมาให้เพิ่มอีก สอง แบบนะคะ จริงๆเนี่ยเขาก็มีฟิลเตอร์ของ LEICA มาให้เลือกหลากหลายแล้วนะ แต่ไม่เพิ่มมาให้อีก สอง นะคะ ก็คือในส่วนของ LEICA ที่เป็นแบบ sepia นะคะ กับ LEICA Blue นั่นเองนะ ก็จะได้ภาพแบบอุ้ยเหมือนถ่าย feel ฟิล์มแบบนั้นเลย ถ้าเกิดใครชอบนะคะ น่าจะถูกใจก็ไปเลือกใช้กันได้นะ ในส่วนของมืออาชีพนะคะ ต้องการแบบโอ้ยตั้งค่าเองทุกอย่างโหมด Pro ก็ยังคงมีมาให้อย่างแน่นอนนะคะ สามารถไปตั้งค่าเองได้เลยนะ ต่อไปขอพูดถึงความรู้สึกจากการที่ลองถ่ายภาพลองใช้งานบ้าง ต้องบอกเลยว่าประทับใจมาก คือภาพมันสวยมากเลยในเรื่องของ skin tone เนี่ยมันดูแบบดูสมจริง แต่ว่ามีความแบบใสของภาพแบบมันสวยอะ คือสีมันพอดีมากๆเลยนะคะ ได้สีภาพที่แบบสวยงามเก็บรายละเอียดแบบ ครบมากคือตัดส่วนตัดขอบต่างๆ คือแบบเอาเป็นว่ากล้องเนี่ยขออวยเลยว่าสวยมากจริงๆนะคะ ในเรื่องของโหมดฟุ้งฟิ้งเซลแบบตัว beauty ของเขาเนี่ยเขามีนะ มีคำว่าฟุ้งฟิ้งอยู่แต่ว่าเขาจะไม่ได้มานั่งแบบปรับเป็นส่วนๆ ปรับตา ปรับนู่นปรับนี่ไม่ใช่ มันจะเป็นแบบฟุ้งฟิ้งเป็นระดับแบบว่าปรับได้จากศูนย์ถึงร้อยเลยนะคะ คือมันจะฟุ้งฟิ้งแบบที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะ มันจะไม่ได้เปลี่ยนหน้าเราให้กลายเป็นแบบเป็นหน้าแบบ เอ ไอ ไปอะไรแบบนั้นนะคือมันยังเป็นหน้าเราเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะแบบเออผิวมันอาจจะมีความแบบละมุนมากขึ้น แต่มันยังแบบมันธรรมชาติมาก เอาเป็นว่ามันสวยมากเลยนะ ขนาดไม่เปิดฟุ้งฟิ้งยังรอดเลยนะคะ ถือว่าเป็นกล้องที่สวยมาก ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบถ่ายภาพน่าจะถูกใจเลยค่ะ สำหรับการแบบดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์นะคะ อันนี้บอกเลยว่าสบายใจหายห่วงได้ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้มาตรฐานระดับ Dolby เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเสียงนะ ในส่วนของภาพก็ได้ Dolby Vision Dolby เอช ดี อาร์ เลย เสียงก็ได้ Dolby Atmos อีกด้วยนะคะ ก็คือเพลินมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดจะใช้เครื่องนี้ในการดูคอนเทนต์ต่างๆนั่นเองค่ะมาพูดถึงสาย gaming กันบ้างดีกว่านะคะ ไมค์ก็ชอบเล่นเกมมากๆเลย ก็บอกเลยว่าวันนี้ทดสอบเป็น อาร์ โอ วี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะ ปรับสุดทุกอย่างนะคะ ดันสุดแบบไปให้หมดได้เลยนะคะ เปิด เอฟ พี เอส ขั้นสูงสุดด้วยนะคะ จัดเต็มมากๆเลยนะ เล่นได้แบบลื่นๆเลย คือ frame rate เนี่ยนิ่งๆเลยนะคะ ห้าสิบเก้า หกสิบ อยู่งั้นเลยนะ โดยที่แบบสามารถใส่ skill อัดกันได้เต็มที่นะคะ ยังไงเนี่ยก็เล่นแบบลื่นๆไหลๆเลยนะ แล้วก็ไม่ค่อยร้อนด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยในเรื่องของการเล่นเกมนั่นเองค่ะ สรุปกันเลยดีกว่านะคะ จากที่ไมค์ได้ทดสอบทดลองมานะ บอกเลยว่าถือว่าเป็นเครื่องหนึ่งที่ไมค์ถูกใจมากๆเลยนะอะหลักๆเลยเนี่ยไมค์อาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพมากๆกับเล่นเกมเป็นหลักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอะเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์ที่สุดคือมันสวยแบบสวยว้าวอะสวยจริงๆ แล้วก็สกินภาพของเขาอะคือโทนเขาอะมันพอดีมากเลยอ่ะ มันไม่ติดฟ้า มันไม่ติดเหลือง มันดูใส มันดูแบบ มันสวยอ่ะ มันแบบ มันเลิศมากเลยนะคะ ในเรื่องของโทนภาพนะ อันนี้แนะนำเลย ถ้าเกิดใครชอบถ่ายภาพน่าจะถูกใจจริงๆสำหรับรุ่นนี้อยากให้ไปลองนะ ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยแน่นอนว่าให้สเปคมาแน่นๆเลยอ่ะ จุกๆเลยนะ แล้วชาร์จไวแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะคะ มัน มันแบบโอ้โห โดนใจมากๆสำหรับสายเล่นเกมนะ คือพักแบบเสียบแป๊บเดียวไปหยิบน้ำกลับมาเล่นต่อได้เลย อันนี้คือถูกใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าทั้งหมดนี้นะในเรื่องของราคานะคะ ณ วันที่อัดยังไม่เปิดตัว ยังไม่ทราบจริงๆ เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ที่ description เหมือนเดิมเลยนะคะ มารอลุ้นราคากันดีกว่านะ คาดเดากันเอาไว้ที่เท่าไหร่นะคะ ว่าจะตรงกับใจของคุณไหมนะ นี่ไมค์ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเครื่องนี้จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะ เดี๋ยวไปกดดูข้างล่างกันได้เลยค่ะ ในส่วนของช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ description นะคะ ตอนที่เขาเปิดตัววางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย